안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของลิซ่านะครับที่เนติเซนเกาหลีในตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่ แล้วก็กำลังเป็นประเด็นสนใจมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลย หลังจากที่ลิซ่าได้เข้าร่วมงาน Celine Men's Collection นะครับที่ผ่านมา แล้วก็มีรูปภาพที่เป็นประเด็นอยู่นั่นก็คือรูปที่ลิซ่าลงใน IG นะครับกับการนอนถ่ายรูปพร้อมกับถือเฟรนช์ฟรายแมคโดนัลล์นะครับไม่ได้กินด้วยซ้ำแต่ว่าเป็นการนอนโพสท่าถ่ายรูปแบบ feel นางแบบนะครับอยู่บนเตียงที่มีความหรูหรามากๆถือเฟรนช์ฟรายอยู่แล้วก็ใส่รองเท้าบูทสูงนะครับที่มีความแบบส้นเข็มโพสท่าจิกขาให้เห็นถึงขาที่เรียวยาวของลิซ่าแล้วก็กระเป๋า Celine ที่ลิซ่าตั้งใจโปรโมทมากๆ รูปนี้ถ้ามองแบบว่า feel art feel นางแบบเนี่ยก็คือจึ้งมากๆเลยนะครับแต่ว่า netizen เกาหลีเนี่ยกลับมาพูดถึงการโพสท่าแล้วก็การไปนอนอยู่บนเตียงของลิซ่าที่มีเฟรนช์ฟรายซึ่งเป็นของกินเป็นอาหารนะครับกับการใส่รองเท้าขึ้นไปนอนบนเตียงแนว netizen เกาหลีบอกว่ามันบ่สมควรเด้อทำแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับชาว netizen เกาหลีเนี่ยก็นำเอารูปภาพของลิซ่าที่ลงใน IG นะครับมาแปะไว้ในเว็บบอร์ดของทางเกาหลีเอง พร้อมกับเขียนหัวข้อนะคะว่าลิซ่าเป็นคนต่างชาติ และทั้งหมดนี้รูปภาพของลิซ่าลงไว้ใน IG ลิซ่าทำให้ชาวเกาหลีเห็นแล้วจะเป็นลม และรูปที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือรูปที่เราพูดถึงนั่นเองนะครับชาวเน็ตเกาหลีเขาบอกว่าลิซ่านั้นเธอใส่ส้นสูง นอนอยู่บนเตียง และก็มีการ list มาประมาณเป็นหัวข้อหัวข้อเลยนะครับแบบ 1 2 3 4 ว่าลิซ่าเนี่ยมีอะไรที่ทำให้ไม่พอใจบ้าง แต่โชว์ของ Celine นั้นลิซ่าสวยมากก็บอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีที่บอกว่า 1 อะไรนะ กินเฟรนช์ฟรายบนเตียง 2 ลิซ่าน่ารัก ลิซ่าน่ารัก แล้วก็ยังมี 3 ฉันคิดว่ามันเป็นรองเท้าส้นสูงแบบใหม่ 4 การรวมกันที่ฉันทนไม่ได้ที่สุด กินอาหารบนเตียง มีรองเท้าและเสื้อผ้าที่ดูหลวมๆ ข้อที่ 5 ก็บอกว่าฉันทนกินอาหารบนเตียงไม่ได้ โดยเฉพาะอาหารมันๆ ไม่ ข้อที่ 6 นะครับก็บอกว่าฉันรับเฟรนช์ฟรายฉันรักมันมากๆ แต่รองเท้าส้นสูงบนเตียงนั้นมันล้ำเส้นเกินไป ข้อที่ 7 ก็บอกว่าแต่ลิซ่าสวยมาก นอกจากนั้นก็ยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่บอกว่านี่อาจจะเป็นภาพถ่ายแบบเป็นคอนเซปต์หรือเปล่าหรือยังไง บางทีเธออาจจะไปนอนที่อื่นไหม เธอเป็นชาวต่างชาติก็มีนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันหวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่รองเท้าส้นสูงคู่ใหม่ บางคนก็บอกว่าลิซ่ามีเงินมากมายดังนั้น เธอจึงสามารถทำอะไรก็ได้ที่เธอชอบที่เธออยากจะทำอันนี้พีคเลยนะครับสำหรับพูดถึงแบบนี้ก็คือบอกว่าฉันเกลียดคนที่กินอาหารบนเตียง ซึ่งแต่ละข้อที่พูดมาก็เป็น list ของคอมเมนต์นะครับที่ชาวเน็ตเขาเนี่ยมาคอมเมนต์ไว้แล้วก็นำมาเผยแพร่กันต่อในเว็บบอร์ดนั่นเอง หรือว่าในกระทู้นี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยโฟกัสไปที่การกินอาหารบนเตียง แล้วก็การใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นไปนอนบนเตียง และก็มีทุกอย่างมารวมกันในภาพนี้ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนชาวเน็ตเกาหลีเขาจะไม่โอเค แล้วก็รู้สึกไม่พอใจ และทั้งหมดทั้งมวลก็โยงไปที่ลิซ่าเป็นชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งแฟนๆนะครับ โดยเฉพาะแฟนอินเตอร์เนี่ยหลังจากที่เห็นเรื่องราวนี้เกิดขึ้นมาก็ต่างออกมาพูดถึงกัน แล้วก็ฝากบอกไปถึงชาวเน็ตเกาหลีนะครับ บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการถ่ายภาพคือการถ่ายแบบดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงๆลิซ่าไม่ได้ใส่รองเท้าส้นสูงขึ้นไปนอนบนเตียงลิซ่าไม่ได้เอาของกินขึ้นไปกินบนเตียง และทั้งหมดนี้คือเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างเป็นองค์ประกอบของการถ่ายภาพเพื่อโปรโมทงานด้วยเพื่อลงใน IG ลิซ่าด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นการโปรโมทแมคโดนัลล์ไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใดๆก็คืองานมันคืองานนะจ๊ะสาว คิดมากได้แต่ว่าอย่าคิดมากเกินไป ซึ่งสำหรับเรานะครับดูจากรูปนี้ก็คือรู้เลยว่าเป็นการถ่ายแบบยังไงก็คือเป็นการถ่ายงานลิซ่าก็ขึ้นไปโพสท่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ เขาอาจจะอยากให้ลิซ่าขายเตียงหรือเปล่า หรือว่าอยากจะให้ลิซ่าเนี่ยโปรโมทห้องพักในโรงแรมไหมนะครับเราเนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเขาคุยอะไรกันบ้างสำหรับงานงานนี้อาจจะมีมากกว่าแค่ลิซ่าไปรับชมแฟชั่นโชว์ก็ได้ แทนที่จะไปสนใจว่าเอ้ยลิซ่าไปงานครั้งนี้มี connection อะไรเกิดขึ้นบ้าง งานโดยรวมมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้างลุคของลิซ่าดีแค่ไหนเป็นยังไงจึ้งใจยังไง แต่ว่าชาวเน็ตเกาหลีบางส่วนเนี่ยกลับไปโฟกัสที่รูปภาพรูปเดียวกับการถ่ายแบบของลิซ่านะครับถึงแม้ว่าจะเป็นถ่ายลง IG เล่นๆก็ตาม แต่ว่านี่คือคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งนะครับทุกคนมันคือคอนเทนต์สำหรับคลิปนี้เนี่ยใครที่มีความคิดเห็นยังไงนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่าที่ถูกชาวเน็ตเกาหลีเนี่ยพูดถึงกับการนอนถ่ายรูปนะครับบนที่นอนมีเฟรนช์ฟรายรองเท้าส้นสูง แล้วก็ชุดที่จัดเต็มนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับเราก็คือมันคือคอนเทนต์นะครับยังไงก็คือคอนเทนต์ดูยังไงก็คือคอนเทนต์และมันคือคอนเทนต์นะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ